สวัสดีครับผมฐิติวัชร์ จันทร์สุวรรณครับชื่อเล่นเบฟ ชื่อเล่นที่เพื่อนชอบเรียกกันเนี่ยมันเรียกว่าไอ้หน้าม้า เมื่อก่อนนี่เรียนรอดอมันต้องหัวเกรียนครับเกรียนแบบเกรียนอ่ะแล้วเลยต้องตัดข้างหน้าแบบให้มันเป็นหน้ามาสเตอร์เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์ครับสาขาการโรงแรมครับ หมายเลขผู้เข้าประกวด BUAM 06 ครับ เพราะว่าบุคลากรแล้ว อุปกรณ์การเรียนนะครับมันมีศักยภาพมากครับแล้วก็ ผมได้ทุนมาเรียนด้วยก็เลยเลือกที่มาเรียนที่นี่เลยโดยไม่ลังเลเลยสักนิดเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เขาสอนดีบรรยากาศในมอมันเป็นกันเองมากกว่าครับเพื่อนและสังคมในมิตรภาพมันดีหมดเลยฮะเท่าที่แบบสัมผัสมาแล้ว เว็บเปรียบตัวเองเหมือนว่าสนามกีฬาของมอแล้วกันครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบอยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆไม่เป็น <laughs> คือแบบหาอะไรเล่นไปเรื่อยชอบออกกำลังกายครับก็เลยแบบเปรียบตัวเอง เหมือนสนามกีฬาดีกว่าเพราะว่าเป็นตัวเองชอบออกกำลังกายแล้วก็ รู้สึกว่าออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วครับมันรู้สึกผ่อนคลาย ครับ เปรียบเสมือนอะไรโลกใบนี้ผมเปรียบตัวเองเหมือนลูกบาสครับเพราะผมเป็นกีฬาที่ผมชอบมากที่สุดแล้วครับ ผมเล่นเนี่ยผมเล่นรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกเป็นตัวเองได้ปลดปล่อยจากแบบเครียดเรื่องงานไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องครอบครัว ผมมาเล่นกีฬาเนี่ยผมรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดครับ แล้ว ผมผ่อนคลายเนี่ยผมอยากให้คนอื่นผ่อนคลายไปกับผมด้วย เล่นกันมันกีฬาครับมันมีคำว่าน้ำใจนักกีฬาคือมันมีความสุขอยู่แล้วครับในวงการกีฬาเขาเล่นกันเขาจะรู้กันครับ ก็เลยอยากเล่นอย่างนี้มากกว่า ผมเป็นคนกวนครับแล้วก็ ชอบกวนชาวบ้านเขากวนประสาทชาวบ้านเขาครับกินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายกินอะไรกินหมดครับกินส้มตำยันซกเล็ก แล้วก็ คือกินง่ายอ่ะเลี้ยงผมง่ายอยู่กับผมผมมีความสุข ผมชอบให้คน take care หรือว่าผมไป take care เขาก็ได้ครับ มันรู้สึกมีความสุขอ่ะอยู่กับเขาอย่างเงี้ยผมกวนเขาเขายิ้มผมก็ยิ้มผมชอบให้คนยิ้มตามผมอะ แล้วก็ เอาไงดีอะผมกวนนะครับก็คือเนี่ยแหละตัวผมนะ โอ้ย ได้เว้ยได้แล้วเว้ย ครับก็เห็นหน้าผมแล้วนะครับว่า ผมเนี่ยเป็นลุคยังไงก็คือ เห็นรักยิ้มไหมฮะ รักยิ้มสองข้างเนี่ย คือเนี่ยแหละจุดเด่นผมเองนะครับก็คือผม ไม่รู้ว่าถ้าคุณเลือกโหวตให้ผม ผมก็เลือกที่จะยิ้มให้คุณ แล้วรอยยิ้มผมเนี่ยอยากให้คุณได้ จำมันเอาไว้ฮะว่ารอยยิ้มเนี่ยมันไม่ได้มีง่ายๆให้คุณได้แค่คนเดียวครับ อย่าลืมด้วยนะครับว่า BUAM 06 ครับขอบคุณมากครับ